สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรครับวันนี้นะครับเรามีทริคดีๆนะครับเอามาสอนการแนะนำวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับรุ่นสองจังหวะนะครับหรือว่ารุ่น RBC สี่หนึ่งหนึ่ง กันนั่นเองนะครับโอเคผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้เป็น อุปกรณ์นะครับที่เราจะให้ไปนะครับของแถมนะครับ
ก็จะมีอะไรบ้างนะครับมาดูเลยครับก็จะมีหัวบล็อกนะครับหัวเทียนและใช้ขันหัวน็อตนะครับแล้วตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับชุดประแจนะครับจะให้ไปสองเบอร์นะครับแล้วก็ประแจเบอร์สิบเบอร์แปดนะครับแล้วเป็นไขควงนะครับตัวนี้ก็สลับเป็นแฉกได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับเครื่องมือก็มีประมาณนี้ครับที่ให้ไปของแถมนะครับประมาณนี้เลย ก็เอาใบมาใส่ได้เลยครับ ลายนะครับจะสังเกตว่าลายถ้าใบไหนมีลายก็เอาไว้ด้านบนนะครับอย่างนี้ครับใส่เข้าไปมันจะมีล็อกนะครับ อ่านี้จะเป็นเหมือนล็อก ล็อกแหวนนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใส่ไปได้เลย ปึ๊บ เสร็จแล้วเอาตัวนี้นะครับนี่ มันจะเป็นล็อกเฟืองครับก็ล็อกเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ ถ้วยแหวนครับอ่าเสร็จไปละ แล้วตามด้วยน็อตนะครับสุดท้ายเลยขันไปครับ แล้วก็ มันจะต้องล็อกด้วยนะครับนี่มันจะล็อก เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีเป็นรูนะครับ ด้านด้านข้างนะ น่าน่าจะเป็นด้านขวานะครับเราก็เอาหกเหลี่ยมนะครับที่แถมไปในถุงนะครับมาใส่นะครับ มันจะเป็นตัวล็อกครับล็อกให้ไปดีนะมันจะล็อกอย่างนี้ ดีในกล้องนะฮะตรงช่องอยู่นี้ครับมันจะสนิท แล้วก็นำตัวที่เราไปขัดมันไว้เอาออกได้เลยครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนต่อไปนี่เราใส่ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถึงขั้นตอนต่อไปครับตัวนี้เป็นการใส่บังดีดของเรานั่นเองครับนี่ นี่ก็ป้องกันอันตรายนะครับจากเศษหินเศษแก้วครับอ่าใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะ เราได้สองอย่างนะตอนนี้นะ ใส่ใบไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแล้วใบกับบังดีดนะคะ ตัวนี้ เขาเรียกว่าประกับแฮนด์นะ อ่า ประกับประกับแฮนด์ เราก็จะใส่ใส่อะไร โอเค ก็ขันทั้งสองตัวแน่นแล้ว เสร็จแล้วก็ มาถึงการประกอบ ตัวนี้ก็เป็นการประกอบ ของทางด้าน หัวกันบ้างนะครับ อ่า เราเริ่มประกอบหัวกันได้เลยนะ นี่ผมจะหมุนกันเพราะว่า อ่า โอเค ชุดหัวมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาเรียงให้ดูนะครับ ก็จะมีในเรื่องของสายสะพาย นี่ สายสะพายที่ที่อยู่ในของ standard ของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นหัวเกี่ยวมัน โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบเลยนะ แล้วก็จะมีนะครับ นี่ cable tie นะครับ สองเส้น แล้วก็น็อตนะครับ จะสังเกตน็อตนะครับ ถ้าเกิดว่า อย่างที่ผมบอกไปทีแรก น็อตจะมีหกตัวนะครับ ทั้งหมด มันจะมีสี่ตัวที่เท่ากันครับ เอาพยายามมาเรียงให้ดูให้ดีๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันจะมีสี่ตัวที่เท่ากันนะครับ นี่คือน็อตตรงซุ้มคลัตช์นะครับ ถ้าอีกสองตัวที่ไม่เท่ากันนะ มันจะคือน็อตตรงบังดีดนะครับ อ่า มันจะมีหกตัว สองตัวไม่เท่า สี่ตัวเท่านะครับ สี่ตัวนี้คือใส่ตรงนี้ครับ ซุ้มคลัตช์ที่เราจะนี่เลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ออกเอานะครับ ชึบ โอเคนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการ ประกอบนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับสองจังหวะนะครับ สำหรับท่านที่ชอบคลิปการสอนให้ความรู้นะครับการใช้งานหรือว่าการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับก็ช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพจของเราแล้วก็กดช่วยกดแชร์ให้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จังเลยฉันชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับคลิปเต็มๆนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าเราประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตามันเป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับ